สวัสดีครับ วันนี้มาหาหน่อไม้นะครับผม บาด บาด มาหาหน่อไม้กิมซุงนะครับ ที่ปลูกไว้ รู้ไหมครับ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ก็คือ ชายแดนนะครับผม ชายแดนไทยกัมพูชา ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บหน่อไม้กินก่อนครับ นี่ กิมซุงครับ ที่ปลูกไว้ โอ้ย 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 ไผ่กิมซุง ก็มีทั้งสวนยางด้วยครับ ปลูกปนกับสวนยาง นี่ครับ โอ้ อยู่ศรีสะเกษนะครับผม กันทรลักษ์ ชายแดนไทยกัมพูชา นะเขา ตอนนี้ผมก็ยืนบนเขาอยู่นะครับ ปลูกหน่อไม้ ปลูกยางครับ วิถีเกษตรกรรม ดูครับ ลาดชันนะครับ หิน ก็ถ้าเขาทำเขื่อน ที่นี่ก็จะจมลงในบาดาลนะครับ ก็คือเขาจะกั้นเขื่อน นี้เขาให้ทำกินนะครับ ซื้อขายไม่ได้ครับ ทำกิน เพิ่งได้สองหน่อครับ เก็บหน่อไม้ อันนี้ท่อแป๊บต่อมาจากข้างบนนะครับ ดูครับ โดนความร้อนละลายนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปบนเขา พามาชมบรรยากาศแบบบ้านๆ อีสาน อันนี้นะครับ เขต ชป ดม 1816931 ครับผม นี่คือเขตแดนครับ ตอนนี้ ไม่มี มีตะไคร้ปลูกไว้กิน ไว้ ตัดแบบผัดกะเพรา ผัดเผ็ด ก็ไว้แกง อันนี้ หน่อไม้แถวนี้ก็คือ ได้เอาไปขายบ้างแล้วครับ ต้นไม้ โอ้ ตรงนี้ก็ โอ้ นี่ร่องน้ำ เวลาฝนตก น้ำป่าจะไหลหลากมากครับ ปลูกตามเขตแดนนะครับ นี่ครับท่อน้ำ ถ้าช่วงฤดูฝน น้ำก็จะไหลจากภูเขามาเรื่อยๆครับ นี่ครับ มีท่อ ที่ต่อขึ้น ใหม่นะครับ เพราะว่า ไฟป่า กอนี้ไม่มี ดูก่อนบน ก่อนนะ โอ้ น่าจะไม่มีครับ ดูครับ ชีวิต ก็กรีดยางนะครับ อาชีพหลักๆ อันนี้ พายุ นี่ โอ้ แล้วก็มีหน่อแล้วครับ สองหน่อเล็กๆ นี่ มันไม่มีที่ยึดเกาะครับ มันเป็นพื้นแบบนี้ ก็ นี่ครับ กอก็เลยล้ม แต่ ธรรมชาติของพืช มันก็ ปรับตัวเสมอครับ คนเราก็เหมือนกันครับ อยากให้ปรับตัวเหมือนพืชครับผม ปรับตัวไปกับธรรมชาติ ถึงแม้จะโดน ภัยพิบัติหรือโควิด เราก็ ป้องกันและแก้ไข เชื่อตามที่เขาบอก จะเป็นผลดีแก่ ทุกๆคนเลยครับ นี่ บนเขาแล้วครับ ท่อ น้ำ ไม่ขึ้นไป ว่ารกจัด นกครับ เสียงนก นี่ดู ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จากศรีสะเกษ กันทรลักษ์ครับผม เฟซบุ๊กก็แร่เหล็กธรรมชาติ พญางิ้วดำของขลัง นี่นะครับ ท่านใดไม่เคยเห็นก็เห็นในคลิปนี้ได้ครับผม นี่คือภูเขานะครับ เป็นที่ทำกินของป้าผมเองครับ นี่ ดูครับ โอ้ย หน่อไม้ หน่อไม้ นี่คือท่อธรรมชาตินะครับ แบบเอาน้ำจากด้านบนนะครับ น้ำผุด นี่ไก่ป่าก็ไม่ค่อยมีนะครับ ถ้ามากินแถวนี้ก็จะมีเขี่ยแล้วครับ ข้างล่างจะเยอะเพราะว่า กัด <laughs> ตกใจหมดนึกว่างูครับ เจอสายยาง ข้างล่างหน่อจะเยอะครับ ว่าอากาศมันเย็น โอ้โห ตรงนี้มีน้ำด้วย น้ำใส ถ้าฝนมา โอ้ ไม่มีครับ นี่นะครับ มีแต่โขดหิน ฝั่งนั้นก็สวนยางครับ เอาไว้เลี้ยงชีพ มีที่ดิน ว่าถ้าให้ชาวบ้านทำกินแบบนี้ ว่าเศรษฐกิจก็น่าจะดีครับ เพราะจะได้ชาวบ้านมีรายได้ พอมีรายได้ครับ ก็มีรายจ่ายครับผม ทุกที่ครับ มีรายได้ย่อมมีรายจ่าย การเงินมันก็เดินครับ พอมีเงินก็อยากกินโน่นกินนี่ ซื้อโน่นซื้อนี่ ถ้าไม่มีเงิน คนเราก็ไม่มีความอยาก เพราะเขาไม่ได้ให้ฟรี เราต้องซื้อเขา เดี๋ยวจะตัดหน่อไม้แบบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตัดแล้วครับ เอาไว้แกงกิน นี่ครับ นี่ก็จะเจอต้นไม้ใหญ่ มีโพรงนะครับ โอ้ ร้อนมากครับ นี่ ก็จะมีสัตว์อยู่นะครับ แต่เราก็ไม่ไปยุ่งกับเขา เพราะเราได้กินพวกหน่อไม้อะไรแล้วครับ แค่นี้ก็ดีแล้วครับ แบ่งๆ กันอยู่ แบ่งๆ กันใช้ แบ่งๆ กันกิน มีชีวิต เผื่อแผ่กัน นี่ครับ อันนี้รู้ไหมครับต้นอะไร อันนี้คือต้นงิ้วนะครับ งิ้วโปร่งฟ้า นี่คือต้นงิ้ว ดูลำครับ ใหญ่มากครับ นี่น่าจะไฟไหม้ครับ นี่คือต้นงิ้วนะครับ ดูครับ ใหญ่ อันนี้ยังเล็กกว่าแถวทางไปบ้านสันขี้เหล็ก มีต้นใหญ่ อันนี้ก็ต้นงิ้วเช่นกันครับ ดงงิ้ว ไอ้แม่อม บ้านมวย นี่ลำธารนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำหน่อยๆ ครับ เดี๋ยวจะดูว่าจะลงไปไหม เกือบตกเขา เก็บกระป๋องยางขึ้นไป นี่ลำธารครับ ไหลไปข้างล่าง เดินขึ้นดีกว่าครับ นี่ครับ อันนี้เรียกตามตรงสันปันน้ำ นี่ครับ สันปันน้ำคือของพระวิหารนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะพาชมของพระวิหาร เจอสันปันน้ำ ฝั่งโน้นเขมร ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งที่เรายืนนี่เป็นไทย เจออีกหนึ่งหน่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการตัดก่อนครับ โอเคครับ ตัดเรียบร้อยครับ เจออีกหนึ่งครับ นี่นะครับ เจออีกหนึ่ง อ๋อ มีน้องมาด้วย แต่เราเอาตัวเดียว เดี๋ยวทำการตัดก่อนนะครับ โอเคครับผม ตัดเรียบร้อยแล้ว หนึ่งอ่อนเสียบๆ ครับ นี่ครับ ไปต่อครับ โอ้ย เหงื่อแตกแล้วครับท่านผู้ชม ยางก็สองหน้าแล้วครับ ร้อนมาก นี่ เป็นเบลอ นี่ครับ นี่ นี่ เก้าอี้ นี่เจอทางแล้วครับ นี่ครับ ทางออก กอนี้ไม่มี กอนี้ก็ไม่มี แม่อม บ้านไหน เราข้างหน้าดิ ว่ายิงได้เข้าข้าง บนภูก็จะมีแต่พวกหินพวกอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โห ใส่ ตอนน่ะ โอ้ <laughs> บ่เรียกยกข้างเยื่องวะ
อันนี้ดอร์มาเที่ยวนะ อันนี้มารัวซี่นะ ที่คิดอยู่เตาเก๋
นี่ครับ
ទៅយកអាទំពាំងផ្អែម ទំពាំងជាយើងទីកម្លាំង។